คนชี้โชคงวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขเด่นบน สอง เก้า เลขชุดสองตัว เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าแปด เลขชุดสามตัว สองเก้าสี่ สามเก้าแปด ล่างให้เด่นศูนย์กับแปด เลขชุดสองตัวล่าง ศูนย์หนึ่ง แปดหนึ่ง ศูนย์เก้า แปดเก้า นิตยสารบังเอิญ งวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขเด่น สาม หก เลขชุดสองตัว สามสอง สามสี่ สามห้า สามหก หกสอง หกสี่ หกห้า หกเจ็ด ในงวดวันที่หนึ่งกันยายน เลขชุดสองตัว หกห้า เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน ห้าหก เลขนำโชคงวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขเด่น หนึ่ง หก เลขชุดสองตัว หนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หกเจ็ด หกสอง หกศูนย์ หกสาม ห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าศูนย์ ห้าสาม ในงวดวันที่หนึ่งกันยายน เลขชุดสองตัว สามหนึ่ง เข้าสองตัวล่าง